เพลง ร้องให้ฟัง
เราก็เหมือนเดิมนะคะการเขียนชื่อเพลงนะคะ
ทำไมมันไม่เด้งอ่ะพี่น้อง
เฮ้ย นี่คืออะไร
เพราะอันนี้มัน ระยะคือของคนไม่
เขียนดูไว้เดี๋ยวเผื่อแกจะต้องการ
เลยครับ
เดี๋ยวจะดูแบบ ฟังกัน
อาจารย์ร้องทำนองมาเลย
อ้ายมันด้อยน้อยวาสนา ต่อคนที่อ้ายฮัก ต่อให้อ้ายฮักเจ้าสำใด ก็ยังพ่ายเขา กับความฮักของเฮาตอนนี้ เจ้าบ่มีอ้ายแล้วคือวันเก่าบ่เหมือนคำที่เจ้าเคยเว้า เคยบอกกัน เจ้าบอกอ้ายว่าเจ้าสิบ่มีภัย แล้วเป็นจังใดเจ้าจังไปมีเขา แล้วความรักของเฮาเจ้าสิรับผิดชอบจังใด อ้ายเจ็บใจ อ้ายปวดใจ แต่บ่มีผู้ใดมาดูแล ใส่ละคนที่เคยแค่ เคยห่วงใย ใส่ละคนที่เคยบอกฮักกัน ว่าสิดูแลกันจนวันตายมือที่อ้ายเจ็บช้ำใจ แล้วทำไมไม่มาดูแล ประมาณ
บทเพลงที่สองเลยครับ
ต่อไปเป็นเพลงที่สอง
นะคะอยู่กับนี่
นี่ไงครับต้องเสีย
ทำเป็น guideline ไว้ ไกด์เสียงไว้ไกด์ทำนอง
เขียนน้องเขียนได้หมด เป็นไม่เขียน
เป็นเพลงที่หนูแต่งไป
ตัวติดหูไวได้เพลงนี้ ไปร้องน่าจะมีคนดูหลายแสนอยู่
เพราะว่าเหมือน เพลงอะไรของ
เบิ่งจากแววตา
ตอนนี้ก็คือ
อันนี้เดี๋ยวช่วยกันตั้งชื่อเพลงด้วยนะครับเพลงนี้ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเพลง เบิ่งจากแววตา
เบิ่งจากแววตา เพลงแรก
กำลังเขียนเนี่ยขออีกสักรอบได้ไหมครับ
เพลงแรกชื่อไซละคนที่เคยแคร์
อาจารย์ต้องให้ทำนองก่อนเนื้อร้องก่อน มาไหม
เนื้อเพลงเพราะมากแล้วก็ติดหูไวนะทุกคน คือฟังครั้งเดียวอะ
เจ้าดู
ฟังครั้งเดียวอะเรารู้เลยว่าเพลงนี้มันจะต้อง
ปัง
เรียก ปังปูเลยเย่ ยอดวิวทะลุล้านใน 3 วัน
มันยิ่งตอกย้ำ ว่าทุกๆการกระทำ
เมื่อกี้บอก แต่เราคนที่เคยแคร์
ทุกการกระทำ
มันด้อย วาสนา
ที่เจ้าแสดงคือห่วง
แค่ท่อนเดียวเลย
เขาเตรียมคลายเสียงผมนะครับ การแต่งเพลงยังไม่เสร็จเราก็เตรียมคลายเสียงผมนะ
ขายดีขายดีครับ ที่เจ้าแสดง คือห่วงเขาหลาย
ก็ลุง
เมื่อเจ้ากับเขาจ้องตาเจ้าดูห่วงใย มันยิ่งตอกย้ำว่าทุกการกระทำที่เจ้าแสดงคือห่วงเขาหลาย ไม่มีมักเขาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวงงเนอะ ห่วงเขาหลาย
จริง
มักเขาบอทีนี้
อะไร
มักเขาบอ มักเขาหลาย
เห็นแต่ว่าในพระครูกำลังต้องด้วยกับมาดามจำลอง
จะให้ไปฮักกันสา สวมเขา น้องสวมเขา มันเหงาเท่าไหร่ ฮักกันสา
เพราะว่ายาย
เป็นสิ่งสุดท้ายจากคำว่าเราคำว่าเราเนี่ยคำว่าเราคือถ้าจบตรงนี้ไปก็ไม่ใช่เราแหละ เป็นเขาแล้ว เนี่ย ให้มอบให้เจ้าไปฮักกันสาไปฮักเขาสา
ฮักกันสานี่
ฮักกัน
แล้วนี่ได้
ไปฮัก
รูทีนแซดไม่ใช่อะไรเนาะของอะไรเนาะเนี่ย สรุปแล้วของอะไรนะ
ถ้ามีตัว
รู้ไงถาม
รหัสมันมีตัว MM อะ
เขาสาว
รูทีนแซด
กันทั้งกันทั้งเขาแหละคือทำเขียนไว้สองอย่าง
ใช่เหรอ
เนื้อเพลงเนี่ย ความหมายของมันคือ ตอนที่เขายังไม่ได้ไปไหนหรอกยังอยู่กับเรา แต่ว่าเราเริ่มรู้แล้วแหละว่าไม่อยู่กับเราแล้ว คือมันยืนอยู่หลังเราแต่ว่าใจมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ่านไปแล้วเนี่ย
ก็เลยบอกไปเลยว่าไปซะเราจะไปก็ไป เอาตั้งชื่อเพลง
การร้องนะ
อ๋อผมร้องอยู่ไหม
ขอจะแก้ข่าวได้ไหม
เอาชื่อเพลงก่อนชื่อเพลงก่อนเพลงก่อน
ชื่อเพลง ตั้งสดเลย
นี่แหละครับสดดียิ่งกว่าเบียร์อีก อ่ะนะผมจะเล่าให้ฟังรอบนึงเนาะ เบิ่งจากแววตาอ้ายก็ฮู้ว่าเจ้าห่วงเขาหลาย เมื่อเขาชิดใกล้เจ้าดูห่วงใย ทุกการกระทำ เมื่อเจ้ากับเขาจ้องตาเจ้าดูหวยมันยิ่งตอกย้ำว่าทุกการกระทำที่เจ้าแสดงคือห่วงเขาร้าย มักเขาบ่ มักเขาร้ายก็ให้ไปฮักกันซา มื้อนี้อายอาจสิเสียน้ำตาก็ยังดีกว่าให้น้องสวมเขา มันเหงาเท่าไรเจ็บปวดยังไงอายสิทนเอา เป็นสิ่งสุดท้ายจากคำว่าเรา อายมอบให้เจ้า ไปฮัก เขาซา ประมาณนี้
ครับ
ครับมอบให้เลยครับเนี่ย
อ่ะผมมือเลยครับ
โอ้สุดยอดจริงๆครับทุกคนเพลงเพราะมาก
ร้องเพลงเพราะมากเลย
คุณอาจารย์นะครับอาจารย์
ขนลุกเลยครับขนลุกเลย
เอบุญช่วย
เอ๋บุญช่วยนะครับ
ร้องเพลงเพราะมากเลย
จิตคอนบุรีใช่ไหมครับ
จิตคอนบุรีนะครับ
อ่านจิตคำเดียวนะพยางค์เดียวนะครับ
อาจารย์เอบุญช่วย
จิตครับจิตตลอครับ
นักแต่งเพลง
จิต
คำเดียว
จากที่ราบสูง
คอนบุรีนะครับ
โคราชนะครับ
มาจากนครราชสีมานะครับ
โคราช
ผมจะขาย
โคราช
น้ำขายน้ำปั่นอะไรกับเด็กๆที่โรงเรียนครับ
อ๋อ
ขายกันทั้งสองคนนี่แหละครับผัวเมียช่วยกันหากิน
ครับ ครับ <laughs> อ๋อคนละโรงเรียน
นั่นแหละต้องไปบอกเดี๋ยวภาษีมา
เราก็จะมาฟัง
ถ้าเรามีรายได้ไม่เกินเท่านั้นนี้เขาไม่เสียภาษีเรามันจะมีกำหนดอยู่ สอง
ได้แล้วที่
มาเที่ยวเนาะ
จ้ะ
มาเที่ยว
มาเที่ยวครับมาเที่ยววันนี้ผมขับรถมาเที่ยวมาเรื่อยครับผมปิดเทอม
อืม
แล้วผมปักหลักมันอ่ะผมไปปักหลักกันที่ท่าอุเทนวิ่งจากโคราชมาท่าอุเทนแล้วก็ ค่อยไหลกลับ เพราะว่าถ้าไปมุ่งหน้ามาจากโคราชแล้วไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันได้บ่อนเดียว
ครับ
ถ้าผมไปปักหลักเลยผมกลัวผมจะถึงบ้านได้อีกหลายบ่อนเลยนะ <laughs> ได้ไปหลายที่ครับ
แล้ว ช่วงบ่ายจะเดินทางไปเส้นไหน
ไม่รู้ครับไม่มีจุดหมายก็คือ2 วันน่าจะถึงโคราชครับ ผมไปเรื่อยๆพี่ <laughs> ไปเรื่อยๆ
อืม
ไปสักคำตรงไหนอะไรอร่อยตรงไหนผมก็กินกินกันแล้วก็นอนนอนแล้วก็ไปต่อตื่นแล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ยครับ